ตามชื่อเลย Amazon Web Services Service เนี่ย offer โดยบริษัท Amazon dot com นะครับ ซึ่งไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับผม สวัสดีครับ ผมพงศกรธีรภาพวงศ์ชื่อเล่นชื่อ เอ นะครับ ปัจจุบันเป็น ซี ที โอ Co-founder ของ Startup ชื่อ Hato Hub ก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็น Software Engineer ที่ Amazon dot com ที่อเมริกามาเกือบ แปด ปีด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคน Search Keyword อะไรมากที่สุดในหัวข้อ AWS หรือ Amazon Web Services นะครับ มาดู keyword กันเลยครับ AWS คือจริงๆ เริ่มจากตัวย่อก่อนเลยนะครับ Amazon Web Services นะครับผม AWS นั่นก็คือ Cloud Computing Service มันก็คือพวกเครื่องหรือพวก Computing ที่อยู่บน Cloud นะครับ ที่แต่ก่อนแทนที่เราจะต้องไปซื้อเครื่องมา แล้วก็มาตั้งไว้ที่บ้าน หรือตั้งไว้ที่ Data Center นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นละ เราสามารถเอาแอปพลิเคชัน เอา Service อะไรเนี่ยไปรันอยู่บน Cloud ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะทำการจัดหาพวกฮาร์ดแวร์หรือว่า Data Center อะไรให้เรานะครับ เราแค่กดกดในเว็บได้เลย กด สอง ปุ่มปุ๊บ ก็ได้เครื่องออกมาแล้วเครื่องหนึ่ง สามารถเอาแอปเอาอะไรไปรันได้เลยนะครับ บนนั้นก็จะมี service ต่างๆ ให้เราเลือกใช้มากมายนะครับ อยากจะสเกลไปทั่วโลกไปอยู่อเมริกาไปที่ไหนก็ง่ายขึ้นด้วย AWS นะครับ ตามชื่อเลย Amazon Web Services Service เนี่ย offer โดยบริษัท Amazon dot com นะครับ ซึ่งไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับผม Amazon คือบริษัทขายหนังสือ จริงๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายหนังสืออย่างเดียวนะครับ ขาย e-commerce หลายๆ อย่างที่เป็นชื่อดังของอเมริกานะครับ แต่วันดีคืนดีเขาก็อยาก offer infrastructure ของเขาเนี่ยมาให้คนทั่วไปใช้ด้วย เลยเกิดเป็น Service AWS ขึ้นมานั่นเองนะครับ AWS Certification ครับ คือการใช้ AWS นั้นนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันมี Service เป็นร้อยๆ พันๆ อันนะครับผม แล้วก็มีวิธีใช้ที่ตั้งแต่ขั้น beginner จนถึง advanced นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าคนนี้มีความรู้ที่จะใช้ตัว Cloud Computing หรือ AWS แค่ไหนเนี่ย เขาก็เลยออกข้อสอบมานะครับผม ก็จะมี cert หลายด้านเลย ทั้งเป็น Architect เป็น Developer SysOps DevOps หรือว่า Certificate เฉพาะทาง อย่างเช่น Machine Learning Data Security อะไรอย่างนี้นะครับ Certificate นั้นมีหลายเลเวลด้วยในแต่ละด้านนะครับ มีแบบเลเวลต้นๆ ที่ไม่ยากมากจนถึงเลเวลโคตรยาก ถ้าเกิดเราสอบ cert ผ่านเราก็จะได้เหมือนเป็นโล่ประดับ หรือเป็นแบชประดับร่างกายนะครับผมสามารถเอาไปใช้สมัครงานอะไรพวกนี้ได้ ก็อาจจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับผม AWS Free Tier นะครับผม แน่นอนว่ามีหลายคนอยากลองเริ่มใช้ AWS แต่ก็คงกังวลว่า เอ๊ะ เราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ AWS ก็เลยออกสิ่งที่เรียกว่า Free Tier ออกมา ซึ่งมันก็เหมือน Free Trial หรือทดลองใช้ฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่ง Free Tier นี้มีอายุประมาณ สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งแต่ละ Service เนี่ยมันก็จะมีจำนวนการใช้งานไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละเดือนนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถรันทุกอย่างได้ตลอดเวลาใน สิบสอง เดือนนี้นะครับผม ก็คนก็เลยอาจจะ search กันเยอะว่า เอ๊ะ Service อย่างเช่น Service อี ซี ทู สามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงต่อเดือนเป็นต้นนะครับ ผมก็อยากชักชวนทุกคนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเสียตังค์ ถ้าคุณลองเริ่มใช้ AWS เนี่ย เริ่มสมัคร Account ใหม่ คุณก็จะได้สิ่งนี้ไปนะครับ ก็มาลองสมัครกันดูครับ แล้วก็ลองใช้ AWS กันดูครับ AWS Core Services นะครับ ก็ใน AWS นั้นจริงๆ แล้วมันมี Core Service อยู่ชุดหนึ่งแล้วกันที่ไม่ว่าใครจะใช้ Service อะไรก็ตามใน AWS เนี่ยก็ควรจะต้องมาแตะหรือมาเรียนรู้ก่อนนะครับผมได้แก่ Service อย่างเช่น อี ซี ทู นะครับ อี ซี ทู เนี่ยมันก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแทนที่จะซื้อเครื่องมาตั้งไว้ที่บ้านหรือใน Data Center เนี่ยเขามีเครื่องให้เราสร้างขึ้นมาบนคลาวด์ได้เลยนะครับ แค่กดไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะครับหรือ Service ที่ชื่อว่า เอส ทรี นะครับ อันนี้ก็ย่อมาจาก Simple Storage Service นะครับ เอส ทรี ก็เป็น Service พื้นฐานมาก ๆ เลย มันก็คล้าย ๆ เหมือนกับ Google Drive ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ ก็เป็น Storage Service ก็คือเอาไฟล์ไปโยนไว้ได้ เก็บไฟล์ได้ มี durability สูงมากนะครับ Service อีกอันหนึ่งที่จัดเป็น Core Service ก็อย่างเช่น ไอ เอ เอ็ม นะครับ ทุกคนอาจจะเอ้ย ไอ เอ เอ็ม I am เหรอ คืออะไร จริง ๆ มันย่อมาจาก Identity Access Management นะครับ ก็คือการ manage permission manage roles อะไรต่างๆ นะครับ ไม่ว่าใครจะใช้ Service อะไรยังไงก็ต้องมาแตะ Service นี้นะครับ และอันสุดท้ายที่น่าจะเป็น core มาก ๆ เลยก็คือ วี พี ซี ครับ วี พี ซี นั้นมันเหมือน Network นะครับ ก่อนในโลกความเป็นจริงเราต้องมีสายแลนใช่ไหมครับ มาเสียบเชื่อมคอมเครื่องนู้นเครื่องนี้ แต่ว่าในระบบของ Cloud เนี่ยมันไม่มีสายแลนจริง ๆ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Virtual Private Cloud นะครับ ก็คือเราก็สร้าง Network ที่เป็น Virtual หรือว่าก็คือเป็นซอฟต์แวร์นี่แหละ ว่าให้เครื่องคอมนี้อยู่ในวงแลนนี้หรือวง Network นี้สามารถ access ไปหาเครื่องนี้ได้เป็นต้นนะครับ AWS อี ซี ทู นะครับผม อี ซี ทู นั้นเป็น service พื้นฐานมาก ๆ เลยของ Amazon นะครับ ซึ่ง อี ซี ทู นั้นย่อมาจาก Elastic Compute Cloud นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี C สอง ตัวนะครับ Compute กับ Cloud เขาก็เลยย่อเป็น อี ซี ทู นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ service นี้มันก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ แทนที่จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบที่เราซื้อมาตั้งไว้ที่บ้านนะครับ ของ Amazon เนี่ยเขาจะทำเป็น Virtual Machine นะครับ ก็เราสามารถไปสร้างไอ้ virtual machine นี้ขึ้นมาได้บนคลาวด์โดยการคลิกไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้เครื่องมาละ แล้วเราก็สามารถ เอส เอส เอช เข้าไปหรือ deploy แอปของเราขึ้นไปได้เลย แอปของเราก็จะสามารถถูก access ได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วโลกเลยนะครับ AWS เอส ทรี นะครับ หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่า เอส สาม นะครับ Service นี้ย่อมาจาก Amazon Simple Storage Service มันคือ Service เอาไว้เก็บไฟล์นั่นเองนะครับ เราก็เหมือนสร้าง bucket ขึ้นมาก่อน แล้วก็โยนไฟล์เข้าไปใน bucket นั้น แล้วก็สามารถดาวน์โหลดกลับมาได้เป็นต้นนะครับ ข้อดีของ Service นี้คือมันมี durability สูงมาก ที่เขาบอกว่า สิบเอ็ด ไนน์ นะครับ แปลว่าอะไร มี เก้าสิบเอ็ด ตัว ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 ไปสิบเอ็ด ตัวนะครับ ซึ่งแปลว่าง่ายๆ คือไฟล์เนี่ยมันไม่มีทางพังแน่นอนนะครับ Service เอส ทรี ถึงแม้ว่า มันจะเอาไว้สำหรับแค่อัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ แต่จริงๆ มันเป็น service ที่มีฟีเจอร์เยอะมากๆเลยนะครับ คุณสามารถอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้นไปแล้วให้มัน host เว็บไซต์ได้เลยเป็นต้นนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เอส ทรี นั้นทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะครับ ผมขอแนะนำให้ไปลองดูคอร์สของ Skooldio ที่ผมสอนได้เลยนะครับ AWS Lambda นะครับ Lambda เนี่ยเป็น Service Popular มาก ๆ อีกอันหนึ่งของ AWS เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละ แต่ว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น serverless หรือว่าไม่มีเครื่องจริง ๆ ถ้าเกิดเรามีแอปแอปหนึ่งสิ่งที่เราต้องการจะรันแอปนี้มันไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หรอก แต่มันคือหน่วยประมวลผลนั่นเอง มันก็เลยเป็น computing service แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งหน่วยประมวลผลเนี่ยจริง ๆ แล้วเราไม่ค่อยได้แคร์หรอกว่ามันจะต้องมีตัวเครื่อง ต้องมี ซี พี ยู เท่าไหร่ โดย Service Lambda เนี่ยแค่คุณมีโค้ดคุณก็สามารถรันมันได้แล้ว Lambda เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น function as a service ก็คือมีฟังก์ชันแค่ฟังก์ชันเดียวเนี่ยคุณก็สามารถรันบนคลาวด์ได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องสนเลยว่าจะต้องมีเครื่องกี่เครื่องจะสเกลยังไง โดย Lambda เนี่ยสามารถสเกลขึ้นลงให้เราอัตโนมัติเลย ก็ถ้าเกิดใครต้องการ service ราคาถูกที่จะเอาไปรัน service ของคุณ web service หรือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อะไรของคุณเนี่ย Lambda เป็นตัวเลือกที่ดีมาก เพราะว่าเขาคิดราคาถูกมากๆเลยนะครับ ก็คือคิดตามเลยว่าเรา execute ไปกี่รอบแล้ว หรือว่า execute ไประยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ เขาคิดตามที่มี request เข้ามาหรือที่ตามที่มัน execute จริง ๆ เหมือนกับเป็น future of cloud computing เลยนั่นเองนะครับ Lambda function เนี้ยถึงมันจะดู simple แค่ execute function อันหนึ่งแต่ว่าเราสามารถเอามันไปสร้าง service ต่างๆ ได้มากมายนะครับทำเป็น micro service นั่นเอง ซึ่งเป็นที่นิยมมาก ๆ เลย เพราะว่าเราสามารถสร้าง Lambda เพื่อให้มันสเกลตาม traffic ที่มันเข้ามาได้ แล้วก็สามารถสร้าง Lambda กี่ตัวก็ได้ขึ้นมาเยอะ ๆ เพื่อประกอบกันเป็น micro service นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่าง keyword แค่ไม่กี่อันนะครับ ที่คนชอบ search หาเกี่ยวกับ AWS กัน จริง ๆ ใน AWS ยังมี keyword แปลก ๆ อีกเยอะมาก เพราะว่า AWS นั้นมี service อื่น ๆ มากมาย อย่างเช่น ไอ เอ เอ็ม หรือ วี พี ซี เป็นต้นนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถมาเรียนกันได้ในคอร์ส AWS ที่ผมสอนกับ Skooldio ได้เลยครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ Skooldio ช่วย support เพิ่มเติมความรู้ในเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับ ซึ่งถ้าผู้ฟังทุกคนสนใจ หรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ skill ต่างๆ ในยุคโลกดิจิทัล สามารถกดติดตามเพจ Skooldio ของเราทาง Facebook YouTube หรือ Instagram ได้ครับ ซึ่งเราจะมีคอนเทนต์ มีไลฟ์ มีถามตอบ มีรายการใหม่ๆ ให้ความรู้อัปเดตอยู่ทุกสัปดาห์เลยครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Skooldio Support ถามตอบรอบรู้กับ Skooldio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดต skill ยุคใหม่ที่จะช่วยให้คุณทำงานเก่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Skooldio ไว้นะคะ กดเลย กดเลย